อ่า ที่ Camerawoman ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ไหวแล้ว Speaker Woman เดี๋ยวได้ด้วย อย่ามายุ่งกับฉัน ไปให้พ้น เอาซะงั้น เหรอโอ้ไม่นะ ไม่ฉันจะตายแล้ว โอ้ไม่ฉันตายแล้วเออ มองเทงไปแล้วครับพี่น้อง ไปกันเถอะยาฮู เจ๋งเลย เยี่ยมขอบคุณมากนะ โอ้ยเงียบๆไว้เดี๋ยวมันได้ยิน โหขนาดนั้นเลยแล้วนะ อืม ได้ฉันจัดการให้ โอ้ เดี๋ยวหวัดดี Camerawoman อืม ทางนี้ดีมาก เยี่ยมเลย เฮ้ย อะไรนะ Skibidi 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 โอ้ย เวลาสิบโมงครึ่ง เดือนกันยายน วันที่สิบหก ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เดฟดูด้านหลังดิ ไม่ฉันสบายดี เอ้า โอเค ก็ได้ อืมหันมาหน่อยด้วยกัน เยี่ยมเลย เตรียมตัวเริ่มใช้งานเฟสหนึ่งได้ โอ้ทำการเปิดประตูได้
เริ่มต้นอย่าเลือกเลเซอร์
คุย โอ้นี่มันจอทีวีภาพเก่าๆ เอ๊ะ ไปแล้วสินะ เหมือนเราจะต้องไปแล้วด้วยแล้วแหละ มาเลยพร้อมบวกแล้ว
ตัวนั้นคือตัวนั้น
ย่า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  ไอ้อยู่สู้กันดีวะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะ เออโอ้ยวืดโว้นี่แน่ นี่แน่นี่จิ้ม จิ้มว้ายเจ็บ เจ็บ เออ เออ ว้าย นี่ อ้าฮ่าฮ่าเจ็บนะโว้ยไฟนอลคู่ ว้า โอ้ เฮ้ย ขึ้นมาเลยไอ้หนุ่ม โอ้ เดี๋ยวมือขาดสินะ อ้าวข้างนี้ก็ได้ โอ้ ขอบใจเธอมาก เออ เดี๋ยวอะไรนะ หืมบังอาจมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล็อกไปเลย ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่นเป็นสองไม่เคยรองใครจริงๆฉันนี่ เยี่ยมเลย หืม เสียงอะไรอ่ะ อืม เออ เออ เออเอ้ยอย่ามันนี่ <coughs> บีแตกเลย โอ้ แกนะ ยิ้มคนโรคจิตเลย เดี๋ยว โอ้ ไปดีกว่า กูไม่อยู่แล้ว ไปก็ได้โว้ย ง่าฮ่าฮ่าฮ่า โดนแน่เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ไง Camerawoman โอ้ฉันรู้แล้วแหละ โอเค <coughs> เยี่ยมเลย อือหือตู้คอนเทนเนอร์ เออไปเลยพวกเรารีบขนขยกกัน ไปเลยโอ้เดี๋ยวตู้คอนเทนเนอร์ร่วง อืมเฮ้ยได้ไงเนี่ย ได้ไง เออ ฮ่ารู้จักการทรยศไหมล่ะเจ้าจีแมนอย่า อืมไม่นะนี่แน่แกเป็นไรเจ้าเซนทิสหนีเออ หน่อยแน่ ไม่นะทีวีวูแมน หยิบตู้คอนเทนเนอร์แล้วรีบไปกันต่อเถอะ โอ้ อะไรอ่ะไม่เห็นเจ็บเลยเออเออเออ อืมเตรียมตัวโดนได้เลยแก อะไรวะ โดนอะไรวะเนี่ยเออโอ้โหร่วง หืม ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรีบไปไหนไม่รอเล่นด้วยกันก่อนเหรอ ไหนเจ้าจีแมนฉันมาแล้ว เฮ้ยถ้ามีด้วยต้องรีบเห็นแล้วล่ะฮะอะไรกัน ไม่มีที่ให้แกหนีแล้ว แกมันโง่พวกแกมันโง่ แกนะยังไม่รู้อะไรเลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างฉันไม่สนหรอก อืมก็เข้ามาเลย
โอ้ได้เลยพ่อหนุ่มพูดอย่างนี้เพื่อแฟนทิศอ่ะไม่ได้เล่นแม่มเลยให้มันมีโล่ว่ะอย่า ฉันเป็นสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็น โอ้อ้าวตายเออเฮ้อ โอ้ยใครมันยิงวะนี่แน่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 อย่าทำพี่ดีแมนนะเว้ยเอ้ยนี่แน่ทำอย่าทำเลสปิเกอร์แมนฉันด้วยเอานี้ไป ฮึม no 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 อย่าทำแบบนี้สิฮะดาบพิฆาตเอ้าเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย มันนี่นะเว้ยอ้า เฮ้ย เอ้ยพลาดนิดเดียวเอง อืมเอาไปกินไม่โดนเว้ย อะอะไรวะโอ้ยอ้ายิง jetpack ลงแล้วนี่ไง กัดปืนแม่มเลยเฮ้ยกอกปากทีนึงลำแสงเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็มาดิโว้ยเฮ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 ้ยเออเหอะ วันนี้เลยแกจะต้องตายโอ้แกจะได้เห็นไอ้บ้าที่ของฉันงั้นเหรอ
อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะสไปเดอร์แมนบ้าเลยเนี่ย
เล่นมันเลยไอ้จอเหลี่ยมๆนั่นน่ะ
โอ้ยไอ้พวกเซสวะ
แกเป็นของฉันไม่แย่ แกฉันทำเพื่อไซทิสไอ้แกทำเพื่อไซทิสฉันทำเพื่อคิริโตะ ยา ฟันโฮปิ้ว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 เฮ้ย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 เล่นทีเพื่ออย่างนี้เลยเหรอโอ้ยไม่อยู่แล้วโว้ยไปแล้วนี่เลยเอาเฮ้ย
วันนี้แหละถึงเวลาแล้วเกาะขามันเลย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ฟันโฮ
เออเฮ้อเฮ้อโอ้ย โอ้ยโอ้มือร่วงเลยเหรอเนี่ยมือขาดเลยเหรอเนี่ย ว้าวงั้นบ่ให้ เออ อืมโดนแน่ ใครแน่ที่จะโดนเอ้ย อย่าทำพี่ไททันคาเมล่าแมนนี่แน่นี่แน่กอปากกอปากกอปากเออโอ้โห โอ้ยเหี้ยต่อกูแล้วไอ้เหี้ยต่อกูแล้วเออต่อคนนี้มันสนุกจริงๆนะเว้ย เออเฮ้อเฮ้อนี่แน่คลื่นเสียงฉันไง เอามาวัดกันแม่ละคลื่นเสียงใครแรงกว่ากันนะ สู้ไม่ได้อยู่ดีนี่ทีมอะไรเอาหนึ่งกัดเท้าขาดอีกหนึ่งยิงอีกข้างนึงไว้เอา เออโดนแน่
นี่แน่ฉันไม่ไหวกับแกมากแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแกต้องการฉัน
แค่หัวของแกแค่นั้นเอง เฮ้ย ไม่ตายซะ ไอ้บ้านี่ เฮ้ยใครยิงวะนี่
เออเอ้ยโมโหทีวีเออนี่กลางโลกทันเว้ย เออเออไม่ตู้คอนเทนเนอร์ขอย ฉันจะรอดแน่นอน
ประกอบร่างอุตังยีนาคุกคุกคุกแคกแคก
ไปแล้วโว้ยอยู่ทำอะไรล่ะอยู่ก็ตายสิไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย
หน่อยแน่ กี่รอบแล้ววะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยน่ารำคาญหนีแล้ว โอ้ย โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะไอ้บ้านี่ หืมเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยขาขาดเลยพิการเลยกู โอ้ยเออ เออเออเออพี่ อ่ะมานี่มาโอ้ย ไปเราไปกันเถอะโอ้ย โอ้ยขาไม่ขาไม่มีขาขาดแล้วโอ้ย โอ้ย อืม อะไรบ้างเนี่ย เอ้ยเดินไปเดินไปเดินไปฮะ แกเป็นใครนะ เอออุ้ยเดี๋ยว เอ้ยผมทำให้ครับผมซ่อมให้ผมซ่อมให้นี่เยี่ยมเลยเออ นี่ไม่ตายหรอกนะไม่ตายหรอกนะเออเออไม่ เนี่ย บ้าอะไรของเขาไม่รู้ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ฮะเสียงอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูซิอืม Skibidi แน่นอนเลยเฮ้ยอ้อ เฮ้ยย่า เอาไปกิน กินดิเอ้ย เศร้าจริงๆน่าเบื่อจริงๆเลย ตายกันหมดแล้วสินะ ไหนประตูนี่คืออะไรหืมล็อกเหรอ ถีบเข้าไปเลยเอ้ยมาดิใครมาดิฮะ เดี๋ยวก่อน ฮะ ฟังไม่ออกว่ะ เปิดซับได้ไหมวะเปิดไม่ได้ โอเคฉันฟังไม่ออกเยี่ยมเลย ไอ้เหี้ยทักมา